สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกคนนะครับ มันไม่ใช่งานง่ายสักเท่าไหร่นะครับสำหรับพี่ใหญ่อาเซียนของเราอย่างทีมชาติไทย ที่จะเอาชนะอย่างเด็ดขาด ในการพบกันกับทีมชาติโครเอเชีย ซึ่งพวกเขาได้ตกอยู่ภายใต้การควบคุมของทีมชาติไทยโดยสมบูรณ์ ทีมชาติไทยได้เล่นกันอย่างไหลลื่น และก็สม่ำเสมอกว่าคู่ต่อสู้ สามารถจับบล็อกได้ดีกว่า การคว้าชัยชนะสำคัญเหนือทีมชาติโครเอเชียในครั้งนี้ มันทำให้ทีมชาติไทยการันตีการผ่านเข้ารอบสู่รอบสองได้มากขึ้น ผู้ที่ทำคะแนนสูงสุดในเกมนี้ก็คือ อัจฉราพรคงยศทำไป ยี่สิบเอ็ด คะแนน ส่วนชัชชุอรโมกศรีทำไป สิบสี่ คะแนน พิมพิชยาทำไป สิบ คะแนน ทัดดาวนึกแจ้งทำไป แปด คะแนน และหัตถยาบำรุงสุขทำไป สาม คะแนน ใน อี พี นี้นะครับผมจะมารวบรวมคอมเมนต์ของชาวเวียดนามนะครับ ว่าพวกเขาจะมีทัศนคติอย่างไรกับทีมชาติไทยนะครับ ในแมตช์ที่ทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติโครเอเชียไป สามต่อศูนย์ เซต ถ้าหากคุณผู้ชมพร้อมที่จะรับฟังคอมเมนต์กันแล้วไปฟังกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกกันเลยนะครับ ได้บอกกันไว้ว่า ฉันไม่ได้อยากจะมองโลกในแง่ร้ายหรอกนะ แต่ฉันก็มั่นใจว่า ถ้าฉันได้ตายไปแล้วเกิดใหม่ขึ้นหลายครั้ง บางทีพวกเราอาจจะยังไม่ได้เข้าร่วมกับพวกเขาเลย เพราะว่าสมาคมไม่มีการลงทุน ไม่มีวิสัยทัศน์ที่ดี ฉันไม่ได้หมายความว่าฉันจะดูถูกนักกีฬาหรอกนะ เพราะว่าพวกเขายังคงมีความทะเยอทะยาน และมีความพยายามที่อยากจะเข้าร่วมในรายการใหญ่ๆ ความคิดเห็นต่อมานะครับก็ได้บอกกันไว้ว่า ฉันมองไปถึงว่าเหตุผลที่ทีมชาติเวียดนามของเราได้เล่นอยู่แต่ภายในอาเซียน หรือภายในเอเชียของพวกเรา ส่วนหนึ่งมันมาจากสมาคมของเรา ไม่มีงบประมาณเพียงพอที่จะผลักดันให้นักกีฬาของทีมชาติเราได้ไปเล่นในรายการใหญ่เหมือนกับทีมชาติไทย ความคิดเห็นถัดมานะครับได้บอกกันไว้ว่า แค่พวกเราได้เข้าร่วมแข่งขันในรายการชิงแชมป์เอเชีย พวกเราก็ดีใจแล้ว และพวกเราก็เป็นกำลังใจให้ตัวแทนในทีมเอเชียของพวกเรา ไม่ว่าจะเป็นทีมชาติไทย ทีมชาติจีน หรือแม้กระทั่งทีมอื่นๆ ขอให้พวกเขาได้รับชัยชนะเหนือคู่ต่อสู้ มุมมองถัดมานะครับได้บอกว่า ในปี สองพันยี่สิบสาม พวกเราต้องพยายามให้มีรายชื่อติดท็อป สาม ใน สี่ ของเอเชียให้ได้ พวกเราก็จะได้คะแนนโบนัส และก็จะสามารถคว้าที่นั่ง เพื่อไปแข่งขันแย่งตั๋ว วี เอ็น แอล กับเบลเยียมและโครเอเชียได้ ความคิดเห็นถัดมานะครับก็ได้กล่าวไว้ว่า ฉันหวังว่าในปีหน้า เราต้องไปแข่งขันรายการในระดับเอเชีย สอง รายการ และพวกเราก็พยายามที่จะเอาชนะไต้หวัน คาซัคสถาน และเกาหลีใต้ให้ได้ เพื่อที่เราจะสามารถผ่านเข้าสู่รอบสี่ทีมสุดท้าย อันดับของพวกเราก็จะขยับขึ้นได้อย่างรวดเร็ว และพวกเราจะได้ไปเล่นในรายการ วี เอ็น แอล แต่สิ่งที่สำคัญนั้นก็คือ สมาคมวอลเลย์บอลของพวกเราจะมีเงินเพียงพอที่จะส่งนักกีฬาไปแข่งขันได้หรือไม่ คอมเมนต์ต่อมานะครับก็ได้กล่าวเอาไว้ว่า ฉันดูวอลเลย์บอลมาตั้งหลายปี ตอนนี้ฉันอายุก็มากไปแล้ว เดี๋ยวฉันจะพยายามมีชีวิตที่จะดูทีมชาติเวียดนามของเรา ไปแข่งขันในรายการชิงแชมป์โลก หรือรายการเนชั่นลีกให้ได้ ไม่รู้ว่าฉันจะอยู่ได้จนถึงตอนนั้นหรือเปล่า ถ้าหากความปรารถนาของฉันมันเป็นจริง ฉันก็จะนอนตายตาหลับ มุมมองต่อมานะครับก็ได้บอกเอาไว้ว่า ฉันไม่รู้ว่าเมื่อไหร่วอลเลย์บอลชาติเวียดนามของพวกเรา ถึงจะได้ไปแข่งขันในรายการชิงแชมป์โลก เหมือนกับทีมชาติไทยที่พวกเขาได้ไปแข่ง มีใครช่วยอธิบายให้ฉันฟังได้ว่า มันอีกนานไหมที่พวกเราถึงจะเข้าร่วมรายการชิงแชมป์โลกได้ ความคิดเห็นถัดมานะครับก็ได้กล่าวเอาไว้ว่า มันก็ตลกดีที่มีบางคนเอาทัวร์นาเมนต์ระดับโลกไปเปรียบเทียบกับทัวร์นาเมนต์ระดับเล็ก และก็พูดว่าเวียดนามดีกว่า ฉันขอโทษด้วย ทีมชาติไทย ทีมชาติญี่ปุ่น และทีมชาติจีน เมื่อพวกเขาแข่งขันในรายการระดับเอเชีย หรือในระดับอาเซียน พวกเขาเล่นออกมาได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของความแข็งแกร่งของพวกเขาเท่านั้น มีเพียงแค่รายการ วี เอ็น แอล หรือรายการชิงแชมป์โลกเท่านั้น ที่พวกเขาจะแสดงความสามารถและความแข็งแกร่งที่แท้จริงของพวกเขาออกมา พวกเขามีความห่างไกลจากเรามาก ดังนั้นเราต้องพัฒนาศักยภาพของเราให้มากขึ้น ความคิดเห็นต่อมานะครับก็ได้บอกเอาไว้ว่า มันก็ไม่น่าแปลกอะไร เพราะทีมชาติไทยมีศักยภาพเหนือกว่า พวกเขาเล่นได้อย่างยอดเยี่ยม ถึงทีมชาติไทยจะตัวเล็กกว่าทีมชาติโครเอเชีย แต่ว่าความสามารถของพวกเขานั้นไม่ได้เป็นรอง คอมเมนต์ต่อมานะครับก็ได้บอกเอาไว้ว่า ทีมชาติไทย เขายอมทิ้งเกมกับทีมชาติโปแลนด์ เพื่อเก็บพละกำลังและรักษาสภาพร่างกาย เพื่อมาต่อสู้กับทีมชาติโครเอเชียจริงหรือไม่ ฉันคิดว่ามันน่าจะเป็นเช่นนั้น เพราะดูจากความสามารถทีมชาติโปแลนด์อยู่เหนือกว่าทีมชาติไทย ถ้าหากจะทุ่มกำลังไปที่โปแลนด์ เกรงว่าจะได้รับบาดเจ็บ และผู้เล่นจะไม่ฟูลทีม จึงทุ่มกำลังมาที่โครเอเชีย ความคิดเห็นต่อมานะครับก็ได้บอกเอาไว้ว่า ตอนที่ทีมชาติเวียดนามเจอกับทีมชาติไทย ผู้เล่นของพวกเขาก็ไม่ครบ เขายังสามารถเอาชนะพวกเราได้ เพราะฉะนั้นความสามารถของทีมชาติไทยมันอยู่เหนือกว่าพวกเรามาก แล้วในรายการชิงแชมป์โลก พวกเขายังเอาชนะทีมชาติตุรกีไปได้ มันเป็นไปได้อย่างไร ฉันไม่อยากจะเชื่อ แต่มันก็ได้เกิดขึ้นแล้ว ทีมชาติเวียดนามของเราไม่มีความสามารถมากพอที่จะเทียบกับพวกเขาได้ คอมเมนต์ต่อมานะครับก็ได้บอกเอาไว้ว่า ยินดีด้วยทีมชาติไทย ที่พวกคุณสามารถเอาชนะทีมชาติโครเอเชียไปได้ นั่นมันก็การันตีแล้วว่า การที่จะเข้าสู่รอบสอง มันมีความเป็นไปได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ขอเพียงพวกคุณเอาชนะเกาหลีใต้ให้ได้ มันก็จะเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ พวกเราส่งกำลังใจให้ทีมชาติในอาเซียนของเราเข้าสู่รอบต่อไปให้ได้ ชาวเวียดนามท่านต่อมานะครับ ก็ได้บอกเอาไว้ว่า วันนี้พวกคุณสุดยอดมากๆ ทีมชาติไทย ในเกมการแข่งขันที่จะเล่นกับทีมชาติเกาหลีใต้ ขอให้พวกคุณเอาชนะพวกเขาให้ได้ มันจะทำให้พวกคุณผ่านไปสู่รอบสอง และชื่อเสียงของพวกคุณจะเป็นที่ยอมรับทั่วโลก และมันจะส่งผลถึงอาเซียนของเราด้วย ว่าทีมชาติในอาเซียนก็มีฝีมือไม่น้อยกว่าทีมชาติในยุโรป คอมเมนต์ต่อมานะครับก็ได้บอกว่า ในการแข่งขันกับโครเอเชีย ที่ทีมชาติไทยเอาชนะไปได้ สามต่อศูนย์ เซตนั้น มันเป็นการชดเชยที่พวกเขาแพ้ให้กับทีมชาติโปแลนด์ในวันก่อน ยินดีด้วยประเทศไทย ขอให้พวกคุณได้ไปต่อในรอบต่อไป ความคิดเห็นต่อมานะครับก็ได้บอกเอาไว้ว่า ขอเป็นกำลังใจให้กับทีมชาติไทย ถึงแม้ว่าวอลเลย์บอลทีมชาติเวียดนามของเราจะไม่สามารถสู้กับทีมชาติไทยได้ แต่ถ้าหากทีมชาติในอาเซียนของเราได้ไปแข่งขันในรายการระดับโลก มีหรือที่พวกเราจะเชียร์ให้กับทีมชาติในยุโรป เราต้องเชียร์ให้กับทีมชาติในอาเซียนของเราด้วยกันแน่นอน คอมเมนต์สุดท้ายของ อี พี นี้นะครับ ก็ได้บอกเอาไว้ว่า ยินดีด้วยประเทศไทย พวกคุณจะเจอกับทีมชาติเกาหลีใต้ในเกมต่อไป ขอบคุณที่พวกคุณทำผลงานออกมาได้อย่างเต็มที่ เอาชนะเกาหลีใต้ให้ได้ มันเป็นเกียรติมากแล้วที่ทีมชาติไทยออกไปสร้างชื่อเสียงให้กับอาเซียนของพวกเรา ฉันเป็นกำลังใจให้พวกคุณ เป็นยังไงกันบ้างกับ อี พี นี้ครับ ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อด้วยนะครับ สำหรับ อี พี นี้ขอบคุณที่รับชมครับ